สวัสดีจ้า คลิปนี้ Taew บันทึกไว้ตั้งแต่เดือนเมษาปี 2023 ตอน Taew ไปเที่ยวสวนทิวลิปประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า ในระหว่างทางก็เกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าเป็นรถบัสของทัวร์คันอื่นจ้า เพิ่นโดนไฟไหม้แต่ว่าบ่มีคนเป็นหยังจ้า วิวข้างทางกับบรรยากาศดีดีจ้าพี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นสะอาดสะอ้าน มองออกไปวิวข้างนอกบรรยากาศสวยสวยจ้าพี่น้อง เป็นทุ่งดอกไม้สวนทิวลิป เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าเขตสวน keukenhof ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วจ้า นี่จ้าในระหว่างทางเพิ่นก็ปลูกเป็นไร่เป็นสวนยาวๆแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้า ดอกทิวลิปหลากสีสวยงามมากๆจ้า พอเข้ามาในเขตสวนหม้องนี้จะเป็นหม้องจอดรถจ้า เขาก็จะแบ่งโซนเป็นโซนจอดรถทัวร์ จอดรถส่วนตัว จอดรถแบบตู้นอน มีแบบจอดหลากหลาย แล้วก็มีแบบรถบริการอีกจ้า พอเราไปถึงหาหม้องจอดรถแล้ว เราก็ลงไปเที่ยวจ้า มื้อนี้ Taew มากับทัวร์ ใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งจ้า จากเบลเยียมมาประเทศเนเธอร์แลนด์ พอซื้อบัตรเข้ามาชมดอกไม้จ้า เข้ามาในสวนได้ถ่ายรูปประมาณ 30-40 นาทีจ้า หลังจากนั้นฝนตกกระหน่ำลงมาจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมีใจรักอยากถ่ายรูปกับดอกไม้งามๆ พากันตากฝนกางร่มตากฝน ถ่ายรูปกับดอกไม้คือเก่าจ้า สะออนดอกไม้เพิ่นปลูกได้งามแรงจ้าพี่น้อง เดินก็บ่ทั่วเพราะว่าสวนเพิ่นใหญ่คักจ้า การปลูกดอกไม้จ้า เพิ่นปลูกโชว์ทั้งภายในและภายนอกสวนจ้า มีดอกไม้ดอกกล้วยไม้ดอกไฮเดรนเยีย มีดอกไม้หลากหลายพันชนิดเลยจ้า มาปีใดก็ประทับใจปีนั้นจ้าทุกคน ถ้าผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยวสวนทิวลิปประเทศเนเธอร์แลนด์เด้อจ้า รับรองว่ามาแล้วจะติดใจจ้า